นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ และวันนี้เราจะมาพูดถึง ดีฟอร์ม ลอง ตัวประหลาดยาวผิดรูป ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์และกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่อง ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้ได้เลยครับ เรื่องเล่าที่ใครๆก็เคยได้ยินในแถบสกอตแลนด์ แคนาดา รวมถึงอเมริกา เกี่ยวกับ ดีฟอร์ม ลอง ตัวนี้ เขาบอกกันว่ามันจะชอบอาศัยอยู่ตามสวนสาธารณะ ตามสถานที่ต่างๆ ที่มีเด็กและครอบครัวไปนั่งพักหย่อนจิตใจ หรือบางเรื่องเล่าก็ยังมีแม้แต่กระทั่งในสวนสนุก สวนสัตว์อีกด้วย จากรูปร่างและลักษณะของมัน จากใบหน้าจะมีปากอันกว้าง ดวงตาสีขาว และมีขากับแขนที่ยาวผิดรูปร่าง ดูแล้วมันก็มีลักษณะคล้ายกับ The Creature Road ไม่ใช่น้อยเลย แต่ลักษณะของมันดูแล้วเหมือนมีความดุร้ายและไม่กลัวเกรงต่อมนุษย์เลย เรื่องเล่าที่เขาเล่าต่อกันมา นั้นก็คือ ในทุกๆวันฮาโลวีน ครอบครัวต่างจะหักห้ามไม่ให้ลูกออกไปตามสวนสาธารณะต่างๆเป็นอันขาด หรือบางสวนสาธารณะในประเทศที่มันอยู่นั้นต้องปิดเลยในวันฮาโลวีน เพราะเขาว่ากันว่าเจ้าตัวนี้มันจะออกตามล่าเหยื่อ นั่นก็คือเด็กมากิน เพื่อที่จะเข้าไปจำศีลต่อหลังจากหมดฮาโลวีน และเคยมีคนพบเจอมากกว่า 23 ราย และแต่ละรายมีเรื่องเล่าที่ใกล้เคียงกัน อย่างเรื่องเล่าเรื่องแรกนั้น เขาบอกว่าเขากับแฟนได้ไปเดินเที่ยวเล่นในสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง และเขาก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมองมาจากต้นไม้ใหญ่ เมื่อเขามองไป เขาก็พบกับสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดนั่งอยู่บนต้นไม้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเชื่อกันว่ามันคือ Deformed Long นะครับ และบางเรื่องเล่าเขาก็บอกว่ามันนั้นเป็นทูตผีปีศาจที่มาจากนรก เพื่อมากินเด็กที่ไม่ดี หรือเด็กที่มีนิสัยเกเรเพื่อที่จะลดประชากรที่ไม่ดีลง หรือบางเรื่องเล่าเขาก็บอกว่ามันคือวิญญาณของสิ่งมีชีวิตที่ถูกเด็กฆ่า ไม่ว่าจะเป็นกบ มดต่างๆ หรือแมลงที่เด็กจะไปรังแกจนทำให้พวกมันเกิดเสียชีวิต มันจะมารวมกันและก็กลายร่างเป็น Deformment Wrong แต่เรื่องนี้ก็ไม่เคยโด่งดัง หรือมีสื่อข่าวหรือช่องไหนๆบน YouTube เอามาเล่า แต่เรื่องนี้ผมดูแล้วมันมีความน่าสนใจ และมันก็แปลกดีนะครับ คุณผู้ชมคิดว่า Deformment Wrong ตัวนี้มันมีจริงหรือไม่ ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ และก่อนที่เราจะจบคลิปวิดีโอนี้ ผมก็ได้มีทฤษฎีที่จะเอามานำมาเชื่อมโยงกับเรื่องราวอันสยองขวัญเกี่ยวกับ Deformment Wrong ด้วยนะครับ ทฤษฎีแรกเขาว่ากันว่ามันก็คือ The Creature หรือคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำได้เกี่ยวกับ Creature ตัวนู้นตัวนี้ สัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกันแบบนี้ เขาบอกกันว่ามันคือตัวเดียวกันทั้งหมด แต่เพียงแค่มันอาศัยคนละที่คนละถิ่นฐานเท่านั้นเอง มันก็จะถูกเล่าไปต่างๆนานา เล่าไปแตกต่างกัน และมันก็จะถูกเปลี่ยนชื่อไปโดยปริยาย อันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าหน้าตาของมัน รูปร่างของมันก็เหมือนกับ Creature ไม่มีผิดเลย ส่วนทฤษฎีที่2เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นญาติใกล้เคียงกันกับ The Angel ก็ได้ ซึ่ง The Angel และ Creature ผมได้ทำคลิปวิดีโอไว้แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้รับชม ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ เผื่อว่าท่านผู้ชมจะมีความคิดและทฤษฎีใหม่ขึ้นมา และถ้าใครคิดทฤษฎีหรือมีเรื่องเล่าอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน หากมีข้อมูลหรือคำพูดที่ผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ และตอนนี้ทางช่องนั่งเล่าเรื่องอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตารางลงคลิปหรืออะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ และเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รู้ว่าเราได้ปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง และบอกไว้ก่อนเลยว่านั่งเล่าเรื่องกำลังจะมีรายการใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับ ฝากให้ทุกท่านติดตามด้วย สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ คลิปวิดีโอหน้าอยากให้นั่งเล่าเรื่องทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ นั่งเล่าเรื่องต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ